สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ พบกันอีกเช่นเคยในช่อง YouTube ของเราหมอทิพย์ปราณิชานะคะเพื่อนๆ ห่างหายไปนะคะ ก็คิดถึงกันเหมือนเดิมเพื่อนๆวันนี้แม่หมอมาทำคลิป Pick a Deck นะคะ ในหัวข้อ คนที่ห่างหายกันไปนะคะ เขามีคนคุยใหม่แล้วหรือยังนะคะ กรณีนี้เนาะเรามาอัปเดตสถานการณ์ตัวตนของเขานะคะเพื่อนๆว่านะคนที่ห่างหายจากเราไปหรือขาดการติดต่อสื่อสารกันไปแล้วนะคะเพื่อนเนาะดูซิว่าเขานะมี คนคุยใหม่หรือยัง หรือว่าคบกับใครไปแล้วหรือยังนะคะ มาอัปเดตสถานการณ์เขาหน่อยนะคะเพื่อนวันนี้แม่หมอก็จะมีกองการ์ดนะคะ มาให้เพื่อนๆเลือกทั้งหมด 3 กองการ์ดด้วยกันนะ เริ่มจาก deck แรกนะคะ พลังงานหมายเลข 3 แล้วก็ deck ที่ 2 พลังงานหมายเลข 4 deck ที่ 3 พลังงานหมายเลข 5 นะคะ กติกาเหมือนเดิมสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ เลือกกองการ์ดที่ดึงดูดใจเรามากที่สุด 1 กอง กองที่ 3 กองที่ 4 และกองที่ 5 เมื่อเพื่อนๆเลือกได้แล้วแม่หมอขออ่านพลังงานหน้าไพ่กองการ์ดกองแรกพลังงานหมายเลข 3 นะคะเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือก deck ที่1นะคะตัวแทนพลังงานหมายเลข 3 นี้นะคะ แม่หมอขอสับพลังงานหน้าไพ่นะคะเพื่อนๆเนาะอธิษฐานจิตแทนเพื่อนๆที่เลือกพลังงานหมายเลข 3 นะคะ นะ สิ่งใดที่ไม่ดีต่อใจถือว่าฟังสนุกสนุกจากแม่หมอ เพราะเป็นการเปิดพลังงานหน้าไพ่โดยรวมนะคะเพื่อนๆซึ่งอาจจะเกิดขึ้นฝั่งเขาหรือฝั่งเราก็ได้นะคะ สถานการณ์คนที่ห่างหายกันไปนะคะ อัปเดตชีวิตเขาหน่อยนะคะเพื่อนเนาะเขามีคนคุยใหม่แล้วหรือยัง หรือณตอนนี้เขาเป็นยังไงนะคะเพื่อนเนาะขอดูสถานการณ์ตัวตนของเขานะคะเพื่อนๆว่าเขาเป็นยังไงนะคะ ความรักความสัมพันธ์นะกรณีที่ห่างหายกันไปนะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ขอบคุณนะคะสำหรับเพื่อนๆที่มาดูดวงเป็นการส่วนตัวกับแม่หมอด้วยนะคะน่ารักทุกๆคนนะคะ บางท่านแม่หมอเปิดดวงให้ช้าก็ขออภัยด้วยนะคะเพื่อนๆเนาะ ใบแรกได้อัศวินถือเหรียญ ตามด้วย สามไม้เท้า และ The Devil ความรักครั้งนี้แม่หมอคิดว่านะคะ มันมีโซ่ของพันธนาการนะคะเพื่อนๆเนาะ ตามด้วยไพ่ของ7ไม้เท้า แล้วก็ อัศวินถือไม้เท้านะคะนะ ตัวตนของคนคนนี้นะคะนะสำหรับ FC ของแม่หมอหรือเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ คนคนนี้เขาจะเป็นคนที่นะสามารถเป็นคนที่เกิดวันอังคารได้นะคะเพื่อนๆนะอาจจะเป็นชาวธาตุลมนะอยู่ในกลุ่มของ พลังงานของเมถุนตุลกุมได้นะคะเพื่อนๆเนาะแล้วก็พลังงานของชาวธาตุไฟนะคะก็จะเป็น คนในกลุ่มของเมษสิงห์ธนูนะรวมถึงชาวธาตุดินก็จะอยู่ในกลุ่มของมังกรพฤษภกันนะคะคนคนนี้นะ คนคนนี้ที่เราห่างหายกันไปหรือเลิกลากันไปนะคะมีอยู่2ประเด็นคือ FC ของแม่หมอคุณอาจจะนะเคย ใช้ชีวิตครอบครัวร่วมกับเขานะคะแล้วก็เกิดมี เขาเรียกว่า พันธะนะคำว่าเดวิลก็คืออาจจะมีเรื่องของทะเบียนสมรสนะคะหรือว่ามีบุตรด้วยกันหรือพลังงานนี้เกิดขึ้นที่ฝั่งเขาเขาอาจจะมีพันธะนะหรือเขาอาจจะยังไม่ได้หย่านะอาจจะติดเรื่องทะเบียนสมรสหรือเขาอาจจะเป็นคนที่เคยมีครอบครัวมาอยู่ก่อนแล้วเพื่อนๆเนาะหรือว่าเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะที่มาคบกับเราหรือติดต่อสื่อสารกับเรานะผ่านกันมีชีวิตคู่มาแล้วนะคะประมาณนี้ได้นะคะเพื่อนๆเนาะคนคนนี้จะเป็นคนที่ ชอบการต่อสู้ชอบการฟาดฟันเพื่อนๆเนาะคุณกับเขาอาจจะมีปัญหาหรือมีปากเสียงกันนะคะเนาะทำให้ความรักครั้งนี้นะ ต้อง แยกจากกันหรือว่า ต่างฝ่ายต่างแค่ แอบส่องแอบมองกันก็ได้นะคะไพ่ของสามไม้เท้าเนาะอาจจะเป็นคนที่อยู่ห่างไกลกันอยู่คนละสถานที่คนละจังหวัดหรือเป็นคนที่อยู่ถึงขั้นต่างประเทศได้นะคะเพื่อนๆแต่ว่าคนคนนี้เขายังกอดเก็บความรู้สึกและยังรอที่จะมาหยิบยื่นสิ่งดีๆให้แก่เราคนคนนี้สามารถเป็นคนที่มีอายุน้อยกว่าเราหรือมากกว่าเราได้นะคะเพื่อนๆเนาะไพ่ของ เด็กหนุ่มถือถ้วยนะคะเพื่อนๆเนาะแต่ว่าการติดต่อสื่อสารนะถ้ากรณีที่ห่างหายกันไปเขาจะกลับมาติดต่อสื่อสารกับเราโดยที่เราไม่ทันตั้งตัวนะคะสถานการณ์นี้ คนคนนี้อาจจะอยู่ในช่วงที่เขาต้องเจอปัญหาและอุปสรรคนะคะเพื่อนๆเนาะเขาต้อง สามารถเอาชนะ อุปสรรคต่างๆนั้นนะคะแล้วก็กรณีนี้บางทีนะคุณกับเขาเนี่ยต้องใช้ตัวช่วยหรือใช้เพื่อนช่วยนะคะใช้บุคคลที่3นะเข้ามาเป็น คนติดต่อสื่อสารระหว่างคุณกับเขาก็ได้นะคะเพื่อนๆเนอะแม่หมอขอดูซิว่า คนคนนี้นะคะนะ เขานะมีคนอื่นไปแล้วหรือยัง หรือมีคนคุยไปแล้วหรือยังนะคะ แต่ว่าแม่หมอเห็นสถานการณ์ หรือว่าตัวตนของเขาสถานะของเขาเนาะเขาก็ยังถือเราไว้อยู่นะคะเพื่อนๆเนาะแล้วก็รอการที่จะเข้ามาติดต่อสื่อสาร แต่ว่านะดูซิว่าเขามีคนใหม่ไปแล้วหรือยังนะมีคนคุยไปหรือยังหรือ เพียงแค่คุยไม่ได้จริงจังเพื่อนๆเนาะได้ไพ่ของ ราชาถือดาบนะคะเพื่อนๆเนาะใบแรก ตามด้วยไพ่ของไฮโรแฟนต์คนคนนี้คุยคนยากเพื่อนๆนะเป็นคนค่อนข้างที่จะ ทำอะไรเชื่องช้าตัดสินใจช้าเพื่อนๆ Justice เข้ามาควบคู่นะคะ ตามด้วย Empress แล้วก็ใบสุดท้าย สี่ไม้เท้านะคะนะ แม่หมอคิดว่านะตามพลังงานหน้าไพ่นะคุณกับเขาน่าจะเป็นคนที่ มีปัญหากันนะคะแล้วก็มีการยกดาบขึ้นมาอาจจะเป็นฝั่งเขาหรือฝั่งเราก็ได้นะตัดสินปัญหาครั้งนี้และคนคนนี้เขาเป็นคนที่อาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับ ความยุติธรรมนะคะเพื่อนเป็นครูบาอาจารย์ได้หรือสามารถเป็นนักพยากรณ์ได้นะคะหรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับองค์กรนะ ที่ต้อง สั่งสอนผู้คนอบรมนะคะนะคนคนนี้จะเป็นคนที่ ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของศีลธรรมได้ด้วยนะเพื่อนๆหรือองค์กรของพุทธศาสนาได้ด้วยนะคะคนคนนี้นะอาจจะเป็นคนเจ้าระเบียบสักนิดหนึ่งเพื่อนๆเนาะแล้วก็เป็นคนประหยัดมัธยัสถ์อดออมแต่ว่าความประหยัดมัธยัสถ์อดออมก็เพื่อสร้างฐานะครอบครัวนะคนคนนี้จริงๆบั้นปลายชีวิตจะไม่ลำบากนะคะถ้าเกิดเรากับเขาเนี่ยยังคบกันอยู่นะคนคนนี้นะคะเขาจะนำพาชีวิตเรานะกับเขาเนี่ยไปสู่ความมั่นคงนะคะแต่ว่าคลิปนี้แม่หมอคิดว่า FC ของแม่หมอน่าจะเป็นคนที่ใจร้อนด้วยส่วนหนึ่งนะคุณต้องการความยุติธรรมและความถูกต้องในเรื่องของความรักนะคะแต่ว่าสถานการณ์นี้คุณอาจจะได้สิทธินั้น FC ของแม่หมอนะคุณเป็น The Empress นะคะเป็นคนที่เหมาะสมในเรื่องของความรักเป็นคนที่มีความเก่งนะคะความสามารถและยังเป็นคนจิตใจดีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะเพื่อนๆเนาะแล้วคุณก็ยัง เป็นคนที่สามารถเป็น พลังงานของความเป็นแม่มากๆ The Empress สำหรับนี้จะเป็นคนเป็นหญิงที่ตั้งครรภ์นะคะเพื่อนๆเนาะ คุณสามารถทำงานเกี่ยวข้องกับงานเย็บปักถักร้อยนะคะงานเกี่ยวกับเรื่องอาหารเนาะเก่งทั้งงานนอกงานในบ้านแล้วก็จิตใจดีนะคะแล้วก็ยังยึดมั่นถือมั่นในความถูกต้องด้วยนะคะแล้วก็สถานการณ์นี้แม่หมอคิดว่าคนคนนี้ ที่มีปัญหากับคุณนะคะเขาอาจจะเป็นคนที่รักคนยากแล้วก็เปลี่ยนแปลงตนเองยากเชื่อในผู้หลักผู้ใหญ่เคารพกฎธรรมเนียมประเพณีเดิมๆนะคะเพื่อนๆเนาะกรณีที่คุณกับเขามีปัญหาแต่ถ้ายังมีโซ่พันธนาการแล้วก็มีพันธะต่อกันหรือว่ากรณีนี้คนที่เรารักเนี่ยเขามีโซ่พันธนาการหรือสิ่งใดนะคะที่เขายังไม่เคลียร์ยังไม่ตัดจบสถานการณ์ความถูกต้องนะคะจัดติ๊กเข้ามาแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะคุณจะได้รับความถูกต้องความเป็นธรรมนั้นก็เป็นไปได้แล้วก็สถานการณ์นะคะนะจะมาเติมเต็มเป็นสี่ไม้เท้าความมั่นคงมั่งคั่งความสมบูรณ์แบบในเรื่องของครอบครัวนะจะเกิดขึ้นแก่เพื่อนๆที่เลือกพลังงานหมายเลข3นะคะ คลิปนี้ได้สำรับได้พลังงานหมายเลข6นะคะเพื่อนๆเนาะ6ถ้วยแม่หมอคิดว่าคนคนนี้คนเก่าคนเดิมคนที่เคยสานสัมพันธ์กับคุณแล้วแล้วก็มีสถานการณ์ทำให้คุณกับเขาเนี่ย ต้องแยกจากกันนะแต่พลังงานหน้าไพ่นะคะบ่งบอกว่าคุณกับเขาจะได้กลับมาเป็นคู่กันอีกครั้งหนึ่งหรือกลับมาสานสัมพันธ์กลับมาคืนดีนะคะคนคนนี้อาจจะมีความแตกต่างกับเราในเรื่องของอายุนะคะเพื่อนๆหรือว่าเป็นคนที่อยู่ห่างไกลกับเราแตกต่างทั้งด้านภาษาวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีนะเป็นคนเก่าคนเดิมหรือเป็นคนที่เคยคบเคยรู้จักในสมัยเรียนเขาเรียกว่าสมัยรัก puppy love นะคะเพื่อนๆเนาะหรือว่าคนคนนี้อาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับ เครื่องมือหรืออุปกรณ์นะขายของเกี่ยวกับเรื่องของเด็กๆหรือว่าเป็นครูบาอาจารย์สอนเด็กๆก็เป็นไปได้นะคะเพื่อนๆเนาะ สามารถทำได้หลากหลายนะคะเพื่อนๆเนาะแม่หมอขอดูซิว่าพลังงานความรักนะคะจากไพ่ Oracle Romantic Angel นะ คนคนนี้สามารถนะคะ นะ มีพลังงานใดๆหรือคำแนะนำใดๆจากไพ่ เขาเรียกว่า Romantic Angel นะหรือไพ่นางฟ้านะคะเพื่อนๆ Free Yourself ถ้าเกินคนนี้นะคะกลับมาสานสัมพันธ์อีกขอให้เราเปิดใจนะคะเพื่อนๆ Past Life Relationship เขาเป็นคนที่นะรู้จักคุณตั้งแต่ในอดีตแล้วเขาเป็นคนใน Past Life นะคะเพื่อนๆเนาะคนคนนี้ที่จะกลับมานะคะ ตามด้วย Love yourself first นะคะนะความรักครั้งนี้เป็นความรักที่ปลอดภัยนะคะเพื่อนๆเนาะปลอดภัยที่จะรักและปลอดภัยที่จะรอนะคะปลดปล่อยความรู้สึกต่างๆนะคะเพื่อนๆเนาะแม่หมอก็เป็นกำลังใจสำหรับเพื่อนๆที่เลือกพลังงานหมายเลข3กล่องกัดกล่องที่1นี้นะคะสมหวังความรักทุกๆคนนะคะวันนี้แม่หมอบ๊ายบายนะคะพบกับกล่องที่2ต่อไปได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือก เด็กที่2นะคะ พลังงานหมายเลข4นี้นะคะในหัวข้อ topic ที่ว่านะ คนรักที่มีปัญหาหรือเลิกรากันไปนะห่างหายนะตัดจบหรือนิ่งเงียบกันไปนะคะเขามีคนคุยใหม่แล้วหรือยังนะคะอัปเดตสถานการณ์ตัวตนของเขานะคะเพื่อนๆแม่หมอขอสับพลังงานหน้าไพ่นะคะอธิษฐานจิตแทนเพื่อนที่เลือกกองการ์ดพลังงานหมายเลข4นะคะกองการ์ดที่2นี้นะสิ่งใดที่ไม่ดีต่อใจถือว่าฟังสนุกสนุกจากแม่หมอนะคะเพราะเป็นการเปิดพลังงานหน้าไพ่โดยรวมซึ่งอาจจะเกิดขึ้นฝั่งเขาหรือฝั่งเราก็ได้นะคะสถานการณ์นี้หากไม่เกิดกับใครเลยสามารถเลื่อนเลยผ่านไปเลือกกองอื่นได้นะคะเพื่อนๆเนาะ ขอดูตัวตนเขาก่อนนะคะเป็นยังไงอัศวินถือเหรียญนะคะเพื่อนๆ ตามด้วยไพ่ของ3เหรียญ แล้วก็ Empress ตามด้วยไพ่ของ8ดาบนะคะ เนาะและใบสุดท้าย The Star แม่หมอคิดว่าคนคนนี้นะคะนะ เขาเป็นคนที่ เป็นคนหน้าตาดีถ้าเป็นท่านหญิงก็สวยสดงดงามถ้าเป็นท่านชายก็เรียกว่ารูปหล่อนะคะเพื่อนเนาะมีคนมาหลงรักมากมายเป็นที่ต้องการของ คนรอบข้างนะหรือว่าเป็นจุดสนใจนะคะคนคนนี้อาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับ การติดต่อสื่อสารการพูดการเจรจานะหรือว่างานที่เกี่ยวข้องกับความบันเทิงนะได้นะคะงานเกี่ยวกับศิลปะนะคะคนคนนี้นะครีเอทีฟนะคะหรือนักจิตรกรนักวาดภาพได้นะคะเพื่อนๆเนาะ คนคนนี้นะ ตัวตนของเขาณส่วนหนึ่งนะจากที่ผ่านมาแม่หมอคิดว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณกับเขาน่าจะเป็นความรักที่มันเข้าเข้าออกไปไปมามากับกลับนะหรือว่าคนคนนี้เขาอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางการ เดินทางจากจังหวัดบ่อยเดินทางต่างประเทศบ่อยก็ได้หรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับการค้าขายมีคนเข้าเข้าออกนะคะประจำเนาะ หรือว่าคนคนนี้นะแม่หมอคิดว่าณตอนนี้พลังงานของพ่อเลี้ยงเดี่ยวหรือแม่เลี้ยงเดี่ยวเนี่ยค่อนข้างสูงนะคะกรณีที่คุณมีปัญหาในเรื่องของความรัก เพื่อนๆที่เลือกกองการ์ดพลังงานหมายเลข4คนคนนี้เขาจะเป็นคนพูดจาดีนะคะเหมาะแก่ทำอาชีพค้าขายนะแม่หมอคิดว่าคนคนนี้แล้วก็อาชีพที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสารต่างๆนะอาจจะเป็นเลขางานบัญชีนะงานต้อนรับหรือว่างานที่เกี่ยวข้องกับ ทางด้าน ดีเจนะคะได้นะใช้คำพูดเพื่อนๆหรือว่างานที่มันต้องติดต่อสื่อสารนะเดินทางอยู่บ่อยๆนะคะแล้วก็งานเกี่ยวข้องกับโลกโซเชียลนี้ได้นะคะเพื่อนๆเนาะถ้าทำเกี่ยวกับระบบโลกโซเชียลนี้ได้คนคนนี้นะเขาอาจจะเป็นซุปตาหรือเป็นจุดสนใจของใครอยู่ก็ได้นะคะเนาะ คนคนนี้แต่ว่าหากพลังงานนี้นะคะณตอนนี้เขากำลังทุกข์ใจเจ็บปวดใจในเรื่องของความรักนะอยู่สภาพที่เรียกว่าพ่อเลี้ยงเดี่ยวหรือแม่เลี้ยงเดี่ยวได้นะแต่ว่าคนที่เลือกกองการ์ดกองนี้นะคะคนที่เรารักแล้วห่างหายกันไป ตัดจบแล้วก็เงียบนะในครั้งเนี้ยเขาเป็นคนที่มีความสามารถรอบด้านเพื่อนๆเนาะถ้าเป็นท่านหญิงคุณก็สามารถเลี้ยงลูกได้ตัวตนของคุณเองโดยไม่ต้องพึ่งพาใครถ้าเป็นท่านชายคุณก็เป็นคนที่สามารถเลี้ยงลูกได้ support หรือว่านะพาลูกไปให้ถึงจุดที่ดีนะคะโดยไม่ต้องพึ่งพาใครได้เช่นกันนะคะพลังงานนี้นะคุณกำลังอยู่ในช่วงที่เจ็บปวดแล้วก็สับสนนะคะแม่หมอขอดูซิว่า นะณตอนนี้นะคะอัปเดตสถานการณ์ตัวตนของคุณ คุณมีคนใหม่แล้วหรือยังหรือมีคนคุยแล้วหรือยังกรณีที่ห่างหายจาก FC แม่หมอไปนะคะเนาะ Wheel of Fortune ไพ่กงล้อแห่งโชคชะตาแล้วก็ไพ่ของราชาผู้ถือดาบตามด้วย The World นะคะ แล้วก็ Strength ใบสุดท้าย Page of Cup เด็กหนุ่มถือเหรียญนะคะแล้วก็ ไพ่พลังงานใต้สำรับนะคะเพื่อนๆเนาะแม่หมอคิดว่านะ คนคนนี้นะคะ เขาน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างใจร้อนดุดันนะคะเพื่อนๆเนาะกรณีที่มีปัญหากับคุณนะอาจจะมีการทะเลาะหรือการเข้าใจผิดกันเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้วก็คนคนนี้เป็นคนที่มีความดื้อดึงมากๆเพื่อนๆเป็นคนหัวรั้นนะคะดื้อระดับหัวชนฝาควบคุมยากนะคะเพื่อนๆเนาะแล้วก็ ตัวตนของเพื่อนๆที่ FC ของแม่หมอที่เลือกกองการ์ดกองนี้นะคุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ต้องลงมาปราบเขาอะเหนื่อยมากๆนะตัวเราเนี่ยเหมือน คนละสายพันธุ์คนละสปีชีส์เพื่อนๆเนาะเหมือนนางฟ้านะคะเนาะที่ต้องมาทำให้เจ้าสิงโตตัวนี้นะคะเนี่ยมันดูเชื่องลงนะแต่ว่าความรักของคุณกับเขาเนี่ยแม่หมอคิดว่าต่อให้คุณห่างหายกันไปหรือตัดจบหรือเลิกลากันไปนะคะนะคนคนนี้อาจจะอยู่สภาวะที่แค่เข้าๆออกในชีวิตแต่เขาก็ยังถือเราไว้ในมือนะฝั่งเราก็ยังถือเขาไว้ในมือนะสถานการณ์นะคะนะรอเวลาอย่างเดียวเพื่อนๆ Wheel of Fortune กับ The World เข้ามานะคะคนคนนี้ถึงเขาจะติดต่อสื่อสารกับใครหรือไปมีใครผลสุดท้ายนะคะเนาะการที่คุณกับเขาเนี่ยดื้อดึงคุณก็ถือดาบเขาก็ถือดาบฟาดฟันกันต่างฝ่ายต่างมีอีโก้ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมลดดาบลงนะ คุณกับเขาต้องรอเวลาอย่างเดียวนะคะ Wheel of Fortune และ The World เข้ามาบอกว่านะสถานการณ์เมื่อมันถึงเวลานะคะคนที่ใช่มาพร้อมกับ เวลาและสถานที่ที่มันใช่นะคุณก็อาจจะเป็น เปลี่ยนจากคนที่ควบคุมเขายากนะมาเป็นคนที่สามารถควบคุมเขาได้เอาใจเขานะแล้วก็ดูแลเขาได้ชนะใจเขาได้นั่นเองนะคะเพื่อนๆเนาะแล้วก็ลดดับลงรอเวลานะคะเพื่อนๆ Wheel of Fortune เข้ามาพร้อมทั้ง The World ยังไงคุณก็เป็นคู่ที่แค่เดินวนจากกันและผลสุดท้ายก็ต้องกลับมาที่จุดเดิมนะเหมือนเดินรอบโลกจนเหนื่อยนะคะทะเลาะฟาดฟันนะต่างฝ่ายต่างก็ยังรักกันอยู่นะ FC ของแม่หมอนะคะเนาะขอให้ไว้ใจนะคะคนคนนี้ถึงเขาจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับผู้คนมากมายหรือมีคนมาจีบเขาเยอะแต่เขาเป็นคนที่ค่อนข้างเด็ดเดี่ยวนะคะเพื่อนๆเนาะถ้าถามรักใครก็รักจริงเช่นกันแต่เราเนี่ยจะเข้าใจและถึงตัวตนเขายากสักนิดนึงนะก็พยายาม เรียนรู้นะคะศึกษานะคะเพื่อนแล้วก็รักตัวเองให้มากดูแลตัวเองให้เป็นนะคะเพื่อนเนาะสถานการณ์นั้นนะคนที่ใช่ขอให้มาในเวลาที่ใช่เช่นกันนะคะเพื่อนๆเนาะวันนี้แม่หมอก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะสมหวังความรักทุกๆคนนะคะบ๊ายบายนะคะพบกับกล่องที่3ต่อไปได้เลยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกเด็กที่3พลังงานหมายเลข5นี้นะคะแม่หมอขออธิษฐานจิตนะคะสับพลังงานแทนเพื่อนๆที่เลือกเด็กที่3พลังงานหมายเลข5ในหัวข้อ topic นะคะคนที่ห่างหายกันไปหรือเลิกลากันไปนะคะคุณกับเขาเนี่ยอัปเดตสถานการณ์นะดูซิว่าเขาไปคุยกับใครใหม่หรือยังหรือว่าณตอนนี้เขาเป็นยังไงนะคะนะมาอัปเดตสถานการณ์ตัวตนของเขานะคะเพื่อนๆเนาะสิ่งใดที่ไม่ดีต่อใจถือว่าฟังสนุกๆจากแม่หมอนะคะเพราะเป็นการเปิดพลังงานหน้าไพ่โดยรวมอาจจะเกิดขึ้นฝั่งเขาหรือฝั่งเราก็ได้หรือไม่เกิดกับใครๆเลยก็ได้นะฟังเพื่อเป็นไกด์ไลน์และฟังเพื่อความบันเทิงนะคะเพื่อนๆคุณได้ไพ่ของ Justice ตามด้วย King of Pentacles และ The Lover คนคนนี้แม่หมอคิดว่านะเขาน่าจะมีคนอื่นๆเข้ามาในชีวิตเยอะแน่เลยสงสาร FC แม่หมอนะคะเนี่ยตามด้วย Knight of Cups เห็นไหมคะเพื่อนๆเน้นย้ำเลยคนคนนี้นะคะตามด้วย Two of Swords กำลังสับสนกำลังวุ่นวายใจนะจะมาเลือกอะไรไม่ได้ตอนนี้นะคะเนาะ FC ของแม่หมอแม่หมอบ่นแทนนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกเด็กที่3พลังงานหมายเลข5คนที่ห่างหายกันไปหรือว่าคนที่ขาดการติดต่อสื่อสารกันณตอนนี้นะคะ คนคนนี้จะเป็นคนตรงๆนะคะเพื่อนๆเนาะแล้วก็เป็นคนรักความยุติธรรมนะส่วนหนึ่งเขาอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับความยุติธรรมนะเช่น ศาลตุลาการนะคะเนาะผู้พิพากษาได้เพื่อนๆหรือว่าทำงานที่เกี่ยวข้องกับ เงื่อนไขของระบบ ในการตรวจสอบนะคะเนาะ ตรวจตาเงินแผ่นดินหรือเงินหรือว่าในเรื่องที่มันต้องเกี่ยวข้องกับความเป็นธรรมความยุติธรรมคนคนนี้สามารถทำได้นะคะเพื่อนๆเนาะแล้วก็คนคนนี้นะคะส่วนหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะยังเป็นคนที่ยังกอดเก็บเอาไว้นะแต่ได้ลักษณะเหมือน ราชาผู้ที่มองดูเหรียญคนคนนี้เป็นคนหาเงินเก่งแม่หมอต้องบอกนะคะเพื่อนเนาะเขาอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสีเทาๆร่วมด้วยทำให้เขามีรายได้มากมายก็เป็นไปได้นะคนคนนี้นะคะหรือเขาอาจจะมีฐานะการงานการเงินที่มั่นคงอยู่แล้วนะแต่ว่าเป็นคนที่มีอีโก้สูงอีโก้จัดเต็มประเภทหักได้ไม่ยอมงอง้อใครไม่เป็นเพื่อนๆเนาะแล้วก็สถานการณ์นี้นะคะ ไพ่ของ The Lover คู่กับ 9 ถ้วย คนคนนี้มีตัวเลือกในชีวิตเยอะเพื่อนๆนะ แต่ว่าเขาก็เป็นคนเรื่องมากเรื่องเยอะพอสมควรนะ ไม่ได้เลือกใครง่ายๆนะคะ คนคนนี้นะน่าจะเป็นคนที่มีเรื่องของผู้หญิงหรือเรื่องบุคคลที่3หรือถ้าเป็นท่านชายคุณก็มีบุคคลที่3เข้ามานะทำให้ความรักของคุณเนี่ยมีปัญหานะคะ รอการตัดสินใจรอการ เลือกว่าจะเลือกซ้ายหรือขวานะคะเนาะณตอนนี้อาจจะยังมืดมนหรือยังตัดสินใจไม่ได้นะคะนะแต่ก็ความเป็นธรรมอาจจะเข้ามาในเร็วๆนี้นะคะเพื่อนๆที่เลือกเด็กที่3พลังงานหมายเลข5นะตัวตนของเขาและคุณอาจจะมีนิสัยคล้ายๆกันเป็นคนตรงๆแต่บางครั้งก็ใจร้อนใช้อารมณ์ตัดสินปัญหาบ่อยนะคะเพื่อนเนาะขอดูซิว่านะคะ คุณกับเขาเนี่ย ยังเป็นคนที่ใช่ไหมและคุณกับเขาเนี่ย มีโอกาสที่จะได้มาสานสัมพันธ์ไหมคะแม่หมอขอพลังงานหน้าไพ่นะคะหรือว่าเขาเนี่ยไปมีคนอื่นไปเรียบร้อยแล้วอันนี้ นะคะขอความแน่ชัดนะคะเพื่อนๆสิ่งใดที่ไม่ดีต่อใจถือว่าฟังสนุกๆจากแม่หมอนะคะอย่าจริงจังซีเรียสนะคะเพื่อนๆ ไพ่ของ High Priestess คนคนนี้ถ้าเป็นผู้หญิงนี่มีความสวยสดงดงามและมีเสน่ห์มากๆ The Sun นะคะเพื่อนๆเนาะ ตามด้วยไพ่ของ Four of Cups สี่ดาบ The Hermit คนคนนี้เป็นคนที่เข้าถึงตัวตนเขายากเพื่อนๆเนาะเข้าถึงจิตใจเขายาก The Tower นะคะขอดูไพ่ใต้สำรับนะคะเพื่อนๆได้ไพ่ของ Seven of Wands 7ไม้เท้า แม่หมอคิดว่านะคะคนคนนี้นะถ้าเป็นท่านหญิงเนี่ยเขาเป็นคนดูแลตนเองได้เป็นอย่างดีนะมีความสวยสดงดงามหรืออาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงาม แฟชั่นเสื้อผ้าหน้าผมหรือเปิดร้านเสริมสวยได้นะคะคนคนนี้นะเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดต่อเพศตรงข้ามเขาเรียกว่าเสน่ห์ลึกลับชวนหลงไหลนะคะคนคนนี้นะแล้วก็ตัวตนของเขานะคะนะแม่หมอคิดว่าตาม topic เนี้ย คนคนนี้นะคะเขาน่าจะยังไม่มีใครใหม่นะคือถ้าเขามีใครใหม่นะตอนนี้เขาก็เลิกและตัดจบแล้ว แล้วก็เลิกกันอย่างกระทันหันด้วยเพื่อนๆเนาะไพ่ของ The Tower นะคะคนคนนี้เขาอาจจะเคยสานสัมพันธ์มีคนคุยคนคบจริงนะคะไพ่ของคนคู่ที่เข้ามาซ้อนด้วยพลังงานมือที่3แต่ว่าคนคนนี้เป็นคนที่เข้าถึงตัวตนเขายากรักใครรักยากนะคะเพื่อนๆเนาะแล้วก็คนคนนี้ณตอนนี้นะคะกับคนใหม่ของเขานะคนที่เขาเคยคุยน่าจะมีการนิ่งเงียบหรือเลิกลากันไปเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆนะณตอนนี้นะคะสถานการณ์ตัวตนของเขาเรามาอัปเดตตัวตนของเขานะคะแต่ว่าคนคนนี้เขาก็ยังรอการเริ่มต้นนะคะเพื่อนๆเนาะกรณีที่ถ้าเขายังรอการเริ่มต้นและจะมาสานสัมพันธ์กับเราเขาต้องผ่านปัญหาอุปสรรคไพ่ของ 7 ไม้เท้าเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าคนคนนี้ผ่านได้แน่นอนนะ เพราะเขาได้ไพ่ที่ดีก็คือไพ่ The Sun นี่แหละนะ มาช่วยกู้สถานการณ์ความรักครั้งนี้ไว้ คนคนนี้อาจจะเป็นชาว ราศีเมถุนตุลกุมธาตุลมได้นะคะเพื่อน แล้วก็อยู่ในกลุ่มของธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกันนะคะเพื่อนเนาะ แล้วก็อยู่ในกลุ่มของ ธาตุน้ำนะ มีนกรกฎพิจิกได้นะคะ แม่หมอขอสับพลังงานหน้าไพ่ จากพลังงานของ Romantic Angel หรือไพ่ทาโร่นะคะนะ เขาต้องการแนะนำอะไรกับเพื่อนๆที่เลือกกองการ์ด กองที่ 3 พลังงานหมายเลข 5 Playfulness ความรักครั้งนี้มันต้องมีเรื่องของเด็กๆ หรือ เขากลับเข้ามาก็จะมีความรักแบบใสๆ 14 อีกครั้งกลับเข้ามานะคะเพื่อนๆฮันนีมูนนั่นไงตอกย้ำเขาจะพาคุณไปท่องเที่ยวไปฮันนีมูนนะคะนะเพื่อนๆ ตามด้วย Reconciliation คนคนนี้เป็นคนที่ทั้งคุณและเขาเนี่ยต่างฝ่ายต่างร้องเรียกหากันนะ และถ้าเขาได้กลับเข้ามาความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองในทิศทางที่ดีขึ้น มาเป็นคนรักของคุณ มาเป็นคนใน Reconciliation คือคนที่ร้องเรียกหากัน คนในจิตวิญญาณที่ผูกพันกัน และเขาก็จะพาคุณไปท่องเที่ยวนะ ไปเติมความรักใสๆนะคะ ซึ่งกันและกันเนาะ คุณอาจจะต้องนะได้รับข่าวดีเร็วๆนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกพลังงานหมายเลข 5 กองการ์ดที่ 3 นะคะ วันนี้แม่หมอก็ขอบคุณทุกการกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดติดตามช่องของแม่หมอด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดรับชมรับฟังคลิปต่างๆ ที่แม่หมอจัดทำขึ้นนะคะ วันนี้แม่หมอบ๊ายบายนะคะ สมหวังความรักทุกคน สวัสดีค่ะ